อย่ารีบสรุปข่าวเพียงเพราะคำพาดหัว อย่าด่วนตัดสินหนังสือทั้งเล่ม เพียงเพราะดูหน้าปก เสียงจากสวนจันทร์วันพฤหัสบดีที่ สี่ กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โลกทุกวันนี้ เป็นยุคไฮไอที เทคโนโลยีชั้นสูง ด้านการสื่อสาร แต่ก็ น่า เสียดาย ที่ ผู้คนส่วนใหญ่แทนที่จะได้รับประโยชน์ กลับได้รับทุกข์รับโทษมาแทน คือแทนที่ จะได้รับสิ่งดีๆ จาก ไอที คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต สื่อโซเชียล ที่มีอย่างแพร่หลาย กลับกลายเป็นว่า ผู้คนส่วนใหญ่ เข้ามา ใช้สื่อโซเชียลหรือเสพข่าวสารต่างๆผ่าน ทางคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตนี้ แบบ ที่ สูญเปล่าไร้ประโยชน์ แต่กลับได้ทุกข์ได้โทษ มาแทน เสียเป็นส่วนใหญ่ ทั้งนี้ก็เพราะ ความไม่เอาไหนของตัวเอง ซึ่งจะ โดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แล้วความไม่เอาไหนนี้ก็มักจะ มาใน รูปของคำเกริ่นที่กล่าวไว้ข้างต้นนั่นเอง ก็คือ ไปรีบ สรุปข่าว เพียงแค่คำพาดหัว ไปด่วนตัดสินหนังสือทั้งเล่ม เพียงเพราะดูหน้าปก โดยไม่เฉลียวใจว่า คำพาดหัวที่ นักข่าวหรือ สื่อมวลชนเขา พาดหัวจั่วหัวเอาไว้นั่น หรือแม้แต่ ที่เพื่อนกัน โพสต์และแชร์มานั้น มันไม่แน่ว่า เนื้อหาสาระจริงๆมันจะเป็นอย่าง คำพาดหัวหรือ จั่วหัวในโพสต์ในแชร์ต่างๆ เสมอไป บางทีพอเรา เข้าไปอ่านเนื้อในมันคนละเรื่องกันเลย ยิ่ง ได้ไปศึกษา หาข้อมูลจาก แหล่งข้อมูลที่แท้จริง ซึ่งเชื่อถือได้มากกว่า กลับกลายเป็นคนละเรื่อง ก็เลยเท่ากับว่า ข่าวที่เรา ได้เห็นเพียงคำจั่วหัวนั้น มันเป็นข่าวเท็จข่าวปลอมข่าวหลอกข่าวลวง ทีนี้ถ้าเราไป หลงเชื่อตาม ไปสรุปความ เอาตามแบบทันที ก็กลายเป็นคนงี่เง่า เขลาโง่ งมงายไร้เหตุผลไป อย่าง น่าอายเท่านั้นเอง นี่เราก็จะ พบเห็นผู้คน เป็นแบบนี้ มากเหลือเกิน ทีนี้ ยังมีคำ ที่ ขยายความหรือกินความที่กว้างขึ้นไปกว่านั้นอีก ที่ บัณฑิตนักปราชญ์ได้ เตือนเอาไว้ มาช้านานว่า อย่า ด่วนตัดสินหนังสือทั้งเล่ม เพียงเพราะ ดูหน้าปก อันนี้คือ เราอย่ารีบไปตัดสิน คน ตัดสินใครหรืออะไร ที่เราเพิ่ง ได้เจอเป็นครั้งแรก หรือ ใหม่ๆยังรู้จักกันไม่นาน อย่า ด่วนหรือ ไป ตัดสินแบบ สะเพร่า ง่ายๆว่า คนคนนี้หรือสิ่งสิ่งนี้ จะดีหรือชั่วอย่างไรแบบทันทีทันใด เหมือนกับพอเห็นหนังสือปกสวย ก็อย่าเพิ่งไปเชื่อว่า หนังสือนั่นจะเป็นหนังสือดีที่มีสาระ เพราะหนังสือบางเล่ม นักออกแบบ อาร์ตเวิร์กที่ ทำงานการออกแบบสิ่งพิมพ์ ออกแบบปกหนังสือเล่มนั้นมาอย่างดี น่าสนใจ คือสวยงาม เห็นแล้วก็ น่าหยิบขึ้นมาอ่าน แต่พอเข้าไปดู ในเนื้อหาสาระของหนังสือเล่มนั้น มันอาจจะ ไม่มี สาระหรือคุณค่าเท่าที่ควรเลย ยิ่งไปกว่านั้นหนังสือบางเล่ม เนื้อหาข้างในใช้ไม่ได้ เชื่อถือไม่ได้ หรือกลายเป็นหนังสือที่ ไม่มีคุณค่าอะไรเลย ทั้งที่ ปกสวยงามมาก อย่างนี้ก็ มีมากมาย นับวันก็จะมีเยอะขึ้น ยิ่งการตลาด ต้องการที่จะ ขายสินค้า นักเขียนคนนั้นบางทีเป็นนักเขียนที่ ไม่มีคุณภาพอะไร แต่ สำนักพิมพ์จ้างนักออกแบบ ออกแบบปกหนังสืออย่างสวยงามก็ หลอกให้ คนหลงซื้อหนังสือนั้น ได้อย่างมากมาย ทั้งๆที่เนื้อหาข้างใน แทบไม่มีอะไรเลย หรือ ไร้สาระไร้ค่าไม่คุ้มกับเวลาที่ อ่าน ไม่คุ้มกับ ค่า เงินที่เราซื้อหนังสือนั้นมา อย่างนี้ก็มีอยู่เยอะ ในขณะเดียวกันหนังสือบางเล่ม ปกออกแบบ เรียบง่ายมาก หรือเป็น แบบที่ แทบไม่มีการ ออก มาวิจิตรพิสดารอะไร เป็นการทำปกแบบเรียบๆง่ายๆ แต่พอดูเข้าไปในเนื้อหาข้างใน กลับมีคุณค่า มีสาระประโยชน์มากมาย บางเล่มถึงกับ เราจะหาอ่านไม่ได้จาก ที่ไหนหรือหนังสือเล่มอื่นเลย จนถึงกับรู้สึกว่าโอ้โหถ้าไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้ เราจะเสียดายไปทั้งชีวิต เพราะมีเนื้อหาสาระ ที่ดีเหลือเกิน เนี่ยอย่างนี้ก็มีอยู่มากมายอีกเหมือนกัน ที่ถ้าหาก ใครไปรีบหรือไปด่วนตัดสิน หนังสือทั้งเล่มเพียง เพราะดูหน้าปกก็จะพลาดไป แต่ถ้าใครไม่ ด่วนตัดสิน คือไม่ได้ไปเอา ปกมาเป็นเรื่องใหญ่ ขอแค่ได้เปิดเข้าไปอ่านเนื้อในก่อน แล้วพอเห็นว่าเออ เนื้อในนี้น่าสนใจมีเรื่องดีมีประโยชน์ ก็ค่อยอ่านต่อไป แม้ปกจะไม่สวยงามก็ เต็มใจที่จะอ่าน อย่างนี้ก็จะได้รับประโยชน์จากหนังสือจำนวนมากที่ปกไม่สวย แต่เนื้อหาสาระ ดีมีคุณค่ามากมาย ก็เหมือนกัน คนบนโลกนี้ก็เหมือนกัน เรื่องราวต่างๆในโลกนี้ก็เหมือนกัน วัตถุสิ่งของ มากมายหลายหลากในโลกนี้ก็อย่างนั้น คือ คนบางคนแม้รูปร่างหน้าตา ธรรมดาธรรมดา ไม่ได้ หล่อไม่ได้รู้ดูดี เสื้อผ้าก็ปอนปอนไม่ได้ ใส่สูทผูกเนคไทอะไร แต่พอได้ คบหาสมาคมกันไป กลับเป็นคนที่ มีน้ำใจ พึ่งพาได้ในยาม ที่เราตกยาก หรือลำบากขึ้นมา คนคนนี้ก็มีน้ำใจที่จะ ช่วยเหลือเกื้อกูลเราด้วยจิตใจที่เมตตา หรือเป็นคนที่มีสติปัญญาที่จะ ชี้ทาง บอกแสงสว่าง ให้แก่เราได้ อย่างเนี้ย ก็มีอยู่มากมาย ในทางกลับกัน คนบางคน หน้าตา หล่อเหลา หรือ สวยงาม ราวกับเทพบุตรเทพธิดา และ มี เครื่องแต่งตัวเสื้อผ้าอาภรณ์ ก็ รู้ดูดี เห็นแล้วก็น่าเชื่อถือ ผู้ชายก็ใส่สูทผูกไท ผู้หญิงก็มีชุดแฟชั่นสวยงามใส่ อย่างนี้ แต่พอได้รู้จักมักคุ้นคบหากันไป เรากลับเห็นว่า เป็นคนแล้งน้ำใจ และพอได้สนทนาปราศัยก็ กลายเป็นคน งี่เง่าเคล้าโง่ไร้สติปัญญา เอาแต่อารมณ์ไม่มีเหตุผล อย่างนี้เราก็เจอเยอะแยะกันไปหมด ก็เลยเป็นนั้นว่าคนบางคน ถ้าเราจะดูเพียงแค่ เสื้อผ้าหน้าผมอย่างเดียวไม่ได้ เราจะต้อง ไม่ด่วนตัดสินคนเพียงเพราะ รูปร่างหน้าตาหรือเครื่องแต่งกายเท่านั้น เพราะถ้าแบบนั้นก็จะกลายเป็นเหมือนกับ เรา ด่วนตัดสินหนังสือทั้งเล่ม เพียงเพราะดูหน้าปกแล้วสุดท้ายก็จะ ผิดหวังเสียใจผิดพลาด ที่เลือกคบคนผิด ยิ่งถึงกับเลือกมาเป็นคู่ชีวิต เอามาเป็นแฟนเอามาแต่งงานด้วยแบบนี้ก็ยิ่ง จะต้องดูให้รอบคอบรอบด้าน จะไปรีบด่วนตัดสินใจก็จะ พลาดพลั้งไปได้ง่ายๆอย่างนี้ เรื่องราว อะไรบนโลกนี้ก็เหมือนกันเมื่อเราได้ยินได้ฟังมาก็อย่าเพิ่ง ไปสรุปว่ามันจะเป็นอย่างนั้นทั้งหมดสิ่งของใดๆที่เราจะ เลือกเอามาใช้สอยก็เหมือนกัน จะต้อง ดูให้มันรอบคอบรอบด้าน ว่า มันใช่สิ่งที่เรา ต้องการจริงๆหรือเปล่าแล้วสิ่งนั้นมันจะคงทนถาวรใช้ได้นานหรือไม่ แล้วมันคุ้มค่ากับราคาที่เราซื้อหามา หรือไม่อย่างนี้ก็ต้องพิจารณาอย่าง ดี ถ้าอย่างนี้ก็จึงจะ เรียกว่าเป็นคน มีสติมีปัญญามีสติคือระลึกรู้ไม่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจมีปัญญาก็คือมีข้อมูลเพียงพอในการที่จะเอามาพิจารณาตัดสิน ทั้งคนทั้งของต่างๆ อย่าง ถูกต้องแม่นยำไม่ใช่ สะเพร่าคราวโง่ ด่วนสรุปเร็วอย่างที่กล่าวมา ก็เป็นนั้นว่าวันนี้ เสียงจากสวนจันทร์ เราเตือนกัน ให้ ไม่เป็นคนงี่เง่าคราวโง่ ไม่เป็นคน สะเพร่าเบาปัญญาแต่ ให้เป็นคนมีสติมีปัญญารู้จักพิจารณาอะไรให้รอบคอบรอบด้าน แล้วชีวิตของเราก็จะได้รับประโยชน์ ไม่ ได้รับทุกข์รับโทษมาแทน อย่างยุคนี้เป็นยุค ไฮไอที ยุคเทคโนโลยีชั้นสูงทางด้านข่าวสารข้อมูล ทางคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ตสื่อโซเชียล ซึ่ง ถ้าเรารู้จัก เอาประโยชน์จากมันมันก็หาได้อย่างมากมายมหาศาล และหาได้อย่างรวดเร็วทันใจ ก็ หวังว่าทุกคนจะได้ใช้มันอย่างคุ้มค่า ด้วยการที่ ไม่รีบไปเผลอ ตัดสินอะไรเพียง ด้วย แค่เห็น ครั้งแรกอย่างเดียวอย่างรวดเร็วแบบนั้นซึ่งมันเป็นเรื่องของความสะเพร่าเคราโง่ดังที่กล่าวมาข้างต้น ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์หรือ มีสติปัญญาในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆอย่าง คลิปของ นายตะวันนี่ก็เหมือนกัน ถ้าเราเอา เฉพาะหน้าปก เอาความ รูปร่างหน้าตาดีนี่นายตะวันก็แก่แล้ว <laughs> แม้ตอนหนุ่มๆก็ ไม่ใช่ย่อยเหมือนกัน <laughs> แต่ตอนนี้มันก็แก่ไปแล้ว เสื้อผ้าก็ชอบ ใส่แบบ เอ่อเรียบๆง่ายๆ ไม่ได้ดูดีหรูหราอะไร ยิ่ง ถ้าเป็นศิลปะในการพูด ก็ไม่ใช่นักพูดอยู่แล้วเป็นคนที่ พูดจาหวานล้อมใครไม่เป็น รู้อย่างเดียวแต่ว่าพูดอะไรก็พูดออกมาจากใจ จริงแท้และจริงใจ <laughs> คือสิ่งที่พูดนั้นจริงแท้เลือกพูดเฉพาะเรื่องที่มันเป็นความจริงอย่างเดียว แล้วก็จริงใจก็คือเลือกพูดเฉพาะด้วยจิตใจที่ปรารถนาดีหวังดีต่อคนฟังอย่างเดียว ใครที่ หวังจะ เข้ามาฟังเข้ามาชม เอาความสนุกสนาน รื่นเริงบันเทิงใจก็อาจจะ ผิดหวังไปนั่นก็คือ เอ่อหน้าปกไม่ค่อย ดีเท่าไหร่ <laughs> คือไม่ได้ถูกออกแบบเอาไว้อย่างหรูหราดูดี แต่ ถ้าใครอดทน หน้าปกที่มันดูเรียบๆง่ายๆอย่างนี้แล้วเข้าไปดูถึงเนื้อหาสาระตั้งใจฟังว่า ลุงตะวัน คนนี้แกจะพูดอะไร สำหรับ หนูหนูลูกๆหลานๆยิ่งเล็กๆก็เป็นปู่ตะวันตาตะวันเสียแล้วด้วยซ้ำนั้นแกจะพูดอะไรถ้าตั้งใจฟังดีๆก็จะได้รับประโยชน์จาก คลิปนี้หรือคลิปอื่นๆที่ ช่องสื่อตะวัน Sun Channel เอามาแชร์ให้ชมกันได้ ตามสมควรทีเดียวก็อยากจะฝากเอาไว้ให้ ผู้ที่ไม่ติดเฉพาะหน้าปก แต่เป็นคน ค้นคว้าหาสาระแก่นสารจากเนื้อในด้วยก็จะไม่ลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เอาไว้เพื่อจะได้ มาเจอกันอีก ในภายหลัง และ จะได้หวังได้ว่า เราจะได้ รู้จักกันคบหากันไป ใครที่ยังไม่รู้จัก ว่า ลุงตะวันปู่ตะวันตาตะวันเป็นใคร ถ้าได้ฟังได้ชมไปเรื่อยๆก็ จะได้รู้ในทีหลังแล้วก็ยังจะได้รู้ว่าอ๋อแล้วแกจะมีประโยชน์แก่เราอย่างไรบ้างด้านไหนบ้าง ต่อไปในภายภาคหน้าเราอาจจะพึ่งพาอาศัยแกได้ในทางใดทางหนึ่งอย่างนี้ก็ ยังอาจจะเป็นไปได้โดยซ้ำก็ หวังว่าลูกๆหลานๆจะไม่ฟังแล้วก็ผ่านไปแต่จะกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เอาไว้เพื่อจะได้ มาเจอกันใหม่ในภายหลังอีกนะครับ